อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยว สิจอบเบิ่งเด็กน้อยหยอกกัน <laughs> นี่ พวกเธอ <laughs> บ่แม่นเวทีมวยปล้ำเด้นี่ <laughs> ดูดีดี ดีดี ดีดี เป็นหัวหน้า เป็นหัวโจก เป็นหัวโจกลูกเด้ บ่แม่นเวทีมวยปล้ำเด้หนู โอเค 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 เดี๋ยว แม่ถือของอยู่ แม่ถือของอยู่ มา พาลูกนอน พาลูกนอน กินอิ่มแล้ว พาลูกนอน เดี๋ยวถ้าเบิ่งบุญรอด บุญรอดยืนแนมอยู่เด้อค่ะ บุญรอดยืนแนม บุญรอดยืนแนม ยามใดแม่สิมานะ แม่สิมาวนเพิ่นนะ คือได้ยินเสียงเขาหยอกกันไง หายกว่าเวทีมวยปล้ำ ไม่มีในวันนี้แน่ๆ ค่ะ เบิ่งบุญรอด เห็นไหม ตัวใหญ่มาก เป็นงัวน้อย คืออาบังว่า อาบังว่า งัว หลังเป็นคู่อูดลูดอยู่แบบใหญ่ แทบสิใหญ่กว่าดีดีเลย ดีดีนี่คืออย่างที่เห็นคือดีดีก็จะอัน บึบบับบึบบับนะ หุ่นผู้หญิงนะคะ ดีดี อันนี้นะ เนี่ยเราจะมาส่ง FC เข้านอน อิหยัง เบิ่งลมค่ะ ให้ลม ให้เบิ่งลม ให้เบิ่งว่าลมประมาณนี้ค่ะ ลมขนาดนี้นะ ก็คือ ไม่ได้ละ ต้องมาอันมัดผ้าใหม่นะคะ มัดดีๆ เพราะว่าหนาวแน่ๆ เลยนะ น่าจะมัดผ้าใหม่ คือมัดจั่งซี้นี่มันสิหย่อนค่ะ ดีบ่ดีเขาจะดึง เขาหมั่นเขี้ยวไง เขาจะดึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เรียบร้อยแล้ว <laughs> บุญรอด จูจีกับดีดี เป็นหอมกัน หอมกัน เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว มัดให้มันตึงๆ นะคะ มัดให้มันตึงๆ มันก็บ่ปลิวนะคะ มัดให้ตึงๆ ก็ไม่ปลิว แล้วก็อุ่นล่ะ อุ่นล่ะ มันดีดีเกินไปเด้ ดีดีเกินไป เห็นบ่ <laughs> ลักข้ามฝูง <laughs> ดีดีเธอ แหม เธอโหยหาซะเหลือเกิน ดูดู บ่ไหว บ่ไหว โหยหาซะเหลือเกิน เบิ่งลมครับ เบิ่งลม ลมแฮง ลมแรงนะ ถ้าไม่มัด พวกนี้นอนไม่ได้แน่ๆ เลย ใช่ไหม หมีขาว หมีขาวกำลังสิบอกว่า แม่ทำอะไรอะ แม่เฮ็ดหยังแน่ แม่เจ้าเนี่ย สะดีสะดิ้งเหลือเกิน <laughs> หมีขาวว่า <laughs> แม่ หมีขาวว่าแม่ เยอะไปไหมอะ เยอะไปไหม <laughs> มึงทีที น่าเกลียดจริงๆ เลย หมีขาวบอกแม่ หยุดเถอะ แม่หยุดเถอะ <laughs> ไปละค่ะ ไปเขานอนก่อน ย่างกลับมาแล้ว ไปเบิ่งใหม่ อ๋อ ย่างกลับมาเบิ่งก็คือเมื่อกี้ลืมเบิ่งว่าน้ำกินอันลุงเดียได้เอาไว้บ่จั่งซี้นะคะ อ๋อ มีน้ำกินอยู่ เพราะกินอาหารแล้วลืม <laughs> มันเป็นเวทีมวยปล้ำ เวทีมวยปล้ำเด้ มาละ ลืม เลยย่างกลับมาเบิ่งค่ะ ไปว่าเขาไม่ได้ออกกำลังกาย หาหมูดีกว่า เขาชอบนอนในผ้าถุงของป้านาง มักนอนในผ้าถุง อัน สิมีผ้าถุง เสียสละผ้าถุงให้เพิ่นสองสามผืนนะคะ คือถ้าปูแบบเนี้ยก็คือ เขาชอบ เขาชอบ เขาชอบผ้าถุง ที่นอนบ่ได้เอาลงค่ะ อันนี้นอนเล่นพอดีมา เขามา ลุงเดียพาหมูน้อยเข้ามาข้างในก่อน นอนก่อน เพราะป้านางแต่สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ทีหลังนะคะ หมูน้อยดุกดิก หมูน้อยดุกดิก หมูมูมู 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 นะคะ เขานอน เอ็นดู หลับแล้วเห็นไหม ดึกแล้ว หมูหลับฝันดี บอกเอฟซี ฝันดี บ่ทันได้ปูที่นอนเลยค่ะ เพิ่นนอนเล่น นอนไปนอนมา เพิ่นหลับ เดี๋ยวตอนป้านางอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวก็สิเคลียร์บ่อนนอนให้อีกทีหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้เอาเครื่องนอนลง เนาะหมูเนาะ กินอิ่มก็ง่วงเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ FC วันนี้ ลมแรงค่ะ ลมแฮง กะรักษาสุขภาพกันนะคะ ดูแลตัวเองกัน ดูแลสุขภาพเจ้าของ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางแชนแนลนะคะ ลุงเดียแชนแนล ป้าวันแชนแนลนะคะ แล้วก็บ่าวโทน ทองพูน ทองพูนอิหยังก็ หนุ่มหนองคูบ่ <laughs> ทองพูนหนองคู หนุ่มหนองคูบ่ หรือจะได๋ ของอาบังนะคะ ตอนนี้หมูกำลังหลับปุ๋ยเลย เข้าไปเบิ่งในเฟซบุ๊กนะคะ เข้าไปติดตามให้ป้านางนำเด้อค่ะ คือตอนนอนเขาชอบเอาก้น ยับก้นขึ้นมา บางทีมาอยู่ข้างหน้าเฮาได้ก้น <laughs> ถ้าตดจะเป็นเรื่องเลย หลับฝันดีค่ะ พ้อกันใหม่มื้อเช้าเนาะ หลับฝันดีนะคะ FC ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา เบิ่งโฆษณาให้เด็กๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ